อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil นะจ๊ะ Red Devil อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ผ่านไปแล้วนะครับ ข่าวที่ทางชีคจัสซิมของ อ่ากลุ่มทุนของทางประเทศกาตาร์นะครับ ที่จะมาเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะเพื่อนๆพี่ๆ อ่าชาวปีศาจแดงเราก็ทั่วโลกนะครับ และประเทศไทยทั่วโลกก็คอยกันมา สี่สิบแปด ชั่วโมงก็แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ ก็ยังเป็นข่าวที่ยังไม่เป็นจริงนะครับอ่ามีหลายกระแสหลายข่าวมากนะครับสำนักงานข่าวจากทางประเทศกาตาร์เอยจากสื่อทางอังกฤษเอยอะไรเอยก็ตีพิมพ์ว่าทางชีคจัสซิมก็เทคโอเวอร์ ปีศาจแดงได้สำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ จริงๆเลยก็ยังไม่ยังไม่สำเร็จนะเพื่อนๆพี่ๆยังไม่สำเร็จนะครับเพื่อนๆพี่ๆเด็กผีเราก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับรอกันไปก่อนนะครับว่าเมื่อไหร่ทางกลุ่มทุนของประเทศกาตาร์นะครับชีคจัสซิมจะเทคโอเวอร์ แมนยูได้สำเร็จนะเพื่อนๆพี่ๆอ่าถ้าเกิดเทคโอเวอร์แมนยูได้สำเร็จนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างเพื่อนๆพี่ๆ อ่าอันดับแรกก็คือ อาจจะให้เงินมาช็อป นักเตะนะครับในฤดูกาลนี้น่าจะสักประมาณสักเกือบเกือบพันล้านปอนด์นะเพื่อนๆพี่ๆเกือบเกือบจะพันล้านปอนด์นะครับเพื่อนๆพี่ๆและมีรายชื่อนักเตะของทางชีคจัสซิมที่ ที่รายชื่อนักเตะที่ทางชีคจัสซิมก็สนใจมากนะเพื่อนๆพี่ๆสนใจที่จะคว้าตัวมาให้ได้นะครับในฤดูกาลที่จะถึงมานี้นะครับฤดูกาลหน้านี้นะครับอ่าก็มีหนึ่งก็น่าจะเป็นแฮร์รี่เคนนะเพื่อนๆพี่ๆแฮร์รี่เคนนะครับอ่ากองหน้าทะลุทะลวงประตูนะครับกองหน้าผู้ทะลุทะลวงประตูของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทางแมนยูปีศาจแดงเราจะเอามาให้ได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆแฮร์รี่เคนนะครับอ่าเอามาใส่เบอร์เก้านะเพื่อนๆพี่ๆแฮร์รี่เคนนะครับอ่าแล้วก็นักเตะคนที่สองนะครับอ่าประธานเป้ครับประธานเป้ของเราครับอ่าเอ็มบัปเป้นะครับเพื่อนๆพี่ๆเอ็มบัปเป้ของเราเพราะว่าทางประธานของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเป็นกลุ่มทุนจากทางกาตาร์เหมือนกันนะเพื่อนๆพี่ๆน่าจะเป็นพี่ๆน้องๆกับทางชีคจัสซิมของเรานะครับเป็นกลุ่มทุนกาตาร์เหมือนกันนะก็คง มีความรู้จักกันดีกับทาง ชีคจัสซิมของแมนยูนะครับเป็นเพื่อนบ้านกันเป็นอยู่ในประเทศกาตาร์เหมือนกันนะครับอาจจะ ปล่อยให้ทางแมนยูเราได้เอ็มบัปเป้มานะครับ อ่า อาจจะซื้อเอ็มบัปเป้มาอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆ ถ้าได้ประธานเป้มานะ อื้อหือ สุดๆไปเลยนะเพื่อนๆพี่ๆ หนึ่งแฮร์รี่เคน สองเอ็มบัปเป้นะครับเพื่อนๆพี่ๆ สุดๆไปเลยครับ มีโอกาสที่จะได้นะครับ เพราะว่าทางเจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและเจ้าของทีมแมนยูในอนาคตนะครับ เพราะว่าเขารู้จักกันนะ เขาเป็นกลุ่มทุนจากทางกาตาร์เหมือนกันนะเพื่อนๆพี่ๆ แล้วนักเตะรายที่สามนะครับ ที่คิดว่าของเราน่าจะได้แน่ปีศาจแดงเราน่าจะได้นะครับ คือคิมมินแจครับ เป็นกองหลังของนาโปลีนะเพื่อนๆพี่ๆ คิมมินแจนะครับ กองหลังนาโปลีนะครับ ตัวนี้ก็ทางเทนฮากอยากได้มากนะเพื่อนๆพี่ๆ เทนฮากอยากได้มากนะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นกองกลางของนาโปลีก็นาโปลีก็เพิ่งได้แชมป์กาโชไปฤดูกาลนี้นะเพื่อนๆพี่ๆ อ่า ก็เป็นกองหลังที่อยากได้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆ แล้วที่มีข่าวมาตลอดอีกหนึ่งคนนะครับ ที่มีข่าวมาตลอดก็คือเมสันเมาส์นะครับ เมสันเมาส์ของทางเชลซีนะครับ อ่า เมสันเมาส์นี่ก็มีข่าวมาตลอดเลยภายในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้นะครับ มีข่าวกับปีศาจแดงตลอด ก็ลองมาดูกันครับเพื่อนๆพี่ๆ ว่าถ้าทางกลุ่มทุนกาตาร์มาเทคโอเวอร์แล้ว ชิปจัสซินมาเทคโอเวอร์ได้แล้ว เราจะได้นักเตะตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เราลองมาคิดกันดูนะครับ ถ้าเกิดได้นักเตะทั้งหมดที่ว่ามานี้ค่าตัวก็เกือบๆจะพันล้านนะเพื่อนๆพี่ๆ ค่าตัวก็เกือบๆจะพันล้านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็มีออปชั่นมีอะไรอีกมากมายนะครับ ที่จะต่อที่ทางกลุ่มทุนกาตาร์ที่จะพัฒนาทีมปีศาจแดงของเราให้ อ่า ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ พัฒนาจากสนามซ้อมเอ่ย อ่า พัฒนาหลายๆอย่างทีมฟุตบอลหญิงของเราด้วยอะไรด้วยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็ลองดูกันว่าแมนยูจะ อ่า กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในเมืองแมนเชสเตอร์ได้ไหมนะ เพื่อนๆพี่ๆ ลองดูนะครับ ปีศาจแดงนะครับ อ่า ฝากด้วยเพื่อนๆพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ปีศาจแดงทั่วโลกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย หวัดดีนะครับ